ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีกิจกรรมถังซานเข้ามาแล้วนะครับและมีกิจกรรมของฟรีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมของฟรีหรือว่ากิจกรรมถังซานนะครับก็คือตอนนี้นะครับมีการเก็บโทเค็นนะครับและทุกคนยังสับสนนะครับว่าเก็บยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกเทคนิคการเก็บโทเค็นด้วยนะครับแล้วก็รีวิวของฟรีที่ทุกคนจะได้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมถังซานนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของดีๆของเด็ดๆนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมถังซานนะครับมีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับและวันนี้มีชุดอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับสายเติมถ้าคนไหนยังไม่ได้สุ่มนะครับก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้เลยนะครับอยู่ Lucky Royale นะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่เท่มากๆนะครับแล้วก็มีทางด้านคอนด้วยนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่าครบจบกันเลยทีเดียวนะครับเนาะและกิจกรรมสายฟรีนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมสายเติมยังมีแค่กิจกรรมเดียวตอนนี้นะครับและกิจกรรมสายฟรีก็คือ ตอนนี้ก็คือแบบว่าอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับและสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับก็คือคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นแล้วกันนะครับแบบละเอียดเลยนะครับว่าเล่นยังไงรับของยังไงนะครับแล้วก็หาโทเค็นแบบไหนนะครับก็คือนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็คือเป็นการนะครับเนาะก็คือแบบว่าการประจนภัยนะครับเนาะก็คือของกิจกรรมถังซานนะครับที่จะมีทางด้านของกิจกรรมมาแจกให้เยอะแยะมากมายนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับพี่จะแยกเป็นสองชิ้นส่วนนะครับหรือว่าสองฝั่งให้ดูประมาณนี้นะครับก็คือฝั่งขวาจะเป็นทางด้านของฟรีทั้งหมดนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นทางด้านของฝั่งที่เราต้องได้หาโทเค็นนะครับเนาะส่วนตรงกลางเป็นการเติมโทเค็นนะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับรีวิวจากฝั่งซ้ายก่อนละกันนะครับทุกคนก็คือฝั่งซ้ายนะครับเนาะจะเป็นการหาโทเค็นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือกิจกรรมนะครับเราจะได้หาโทเค็นนะครับเรียกได้ว่ามีการล็อกอินสังหารศัตรูเล่นสี่ versus สี่เล่นกับเพื่อนสองคนเล่นกับเพื่อนสี่เกมอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายๆหรือว่าเล่นทั่วไปนั่นแหละนะครับทุกคนแล้วก็หนึ่งวันเราสามารถเก็บได้เหมือนเดิมเลยนะครับหกสิบหาแปดสิบต่อวันนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับก็คือทำได้นั่นแหละนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ตั้งใจมาแจกอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำมายากนะครับสำหรับ จี เอ็ม นะครับก็เลยแบบว่าทุกคนเล่นเกมให้สนุกแล้วก็มารับโทเค็นตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าการหาโทเค็นก็ไม่ได้ยากนะครับก็มีในโหมดมาปาเดียวได้นะครับเนาะสิบโทเค็นต่อวันนะครับโหมด สี่ versus สี่ สิบโทเค็นต่อวันนะครับเนาะแล้วก็โหมด rank นะครับก็สิบโทเค็นต่อวันนะครับบวกกับภารกิจรายวันอีกห้าสิบอันนะครับทุกคนก็ประมาณหก ห้า เจ็ดสิบต่อวันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนจุดนี้มีให้เก็บแน่นอนนะครับเนาะและถ้าทุกคนนะครับก็คืออยากได้เร็วๆนะครับก็ต้องอ่านภารกิจก่อนก่อนที่จะไปลงเก็บนะครับแล้วก็คือแบบว่า ถ้าเราไม่อ่านภารกิจแล้วเราลงไปเก็บเลยนะครับเนาะอันนี้มันจะได้น้อยนะครับถ้าเราอ่านภารกิจแล้วเราลงไปทำนะครับเนาะก็ถือว่ามันจะตอบโจทย์และเราจะได้แบบว่าโทเค็นแบบเต็มหน่วยมาเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับละกันนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังเก็บโทเค็นนะครับเนาะเพื่อจะรับซุดนะครับเนาะตัวใหม่นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นซุดแจกให้ถาวรด้วยนะครับทุกคนมาเราไปดูทางด้านของฟรีกันบ้างนะครับสำหรับของฟรีนะครับก็คือ ฝั่งซ้ายพี่รีวิวไปแล้วนะครับรีวิวฝั่งขวากันบ้างนะครับสำหรับฝั่งขวานะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของของฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้รับนะครับเนาะสำหรับของฟรีก็คืออันแรกก็จะเป็นทางด้านของโปรไฟล์นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโปรไฟล์ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของการ์ดเหรียญกอรอย่อนะครับเนาะแล้วก็ skin มีดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็น skin มีดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเหมือนจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับของถังซานอะไรสักอย่างนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ skin มีดนะครับทุกคนแต่ก็ดูไม่เหมือนมีดเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ถือว่าแจกให้ฟรีเราก็รับหมดอยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin นะครับทุกคนก็จะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังจะมีอีกนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin รถตัวนี้นะครับทุกคนที่แบบว่าจะได้ฟรีแบบถาวรไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin รถตัวนี้นะครับแบบถาวรแบบได้ฟรีนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมถังซานนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาวันนี้แล้วนะครับก็เตรียมตัวนะครับเนาะหาโทเค็นได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ skin รถตัวนี้นะครับเป็น skin รถที่แบบว่าขายฮอนดอกนะครับเนาะที่แบบว่ามีการย่างฮอนดอกด้วยนะครับด้านหลังรถนะครับหรือว่าด้านกระบะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนด้านข้างก็เป็นทางด้านของลวดลายนะครับที่แบบว่าเป็นซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่า กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็มีให้ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าแจกให้ไปฟรีๆนะครับเป็น skin รถกระบะนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับเนาะจะทำการแจกให้ฟรีนะครับและได้แบบถาวรเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ทั้งสองชุดตัวนี้นะครับเพียงแค่เราเก็บโทเค็นสะสมไม่ถึงขีดจำกัดนะครับเนาะหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รับไปเลยในส่วนของชุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านชุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในสองกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะที่จริงอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็สามารถไปเล่นเพื่อสะสมโทเค็นแล้วก็มารับชุดได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็ถือว่าได้ฟรีแบบถาวรไปเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ยังจะมีอีกนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับก็คือกิจกรรมล็อกอินในวันที่สิบนะครับเนาะทุกคนก็จะได้ในส่วนของตานะครับเนาะก็เป็นตาถังชานะครับแล้วก็โทเค็นอีกแปดสิบโทเค็นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เกี่ยวกับตัวเป็ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอรีวิวเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวเป็ดตัวนี้นะครับเป็น skin กระเป๋านะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกล่องศพตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับอันนี้ก็คือสุดกวนเลยนะครับเป็นท่าทางนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะข้างหน้าเป็นมอเตอร์ไซค์ข้างหลังนะครับเป็นจักรยานนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะและมีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนสามารถไปเล่นกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมถังชาตินะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับช่วงนี้ก็รีวิวกิจกรรมในไทยบ่อยหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมในไทยก็คือน่าสนใจมากๆนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย